สวัสดีครับผมมาด้าคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน ดับเบิลยู อาร์ อี เอ็กซ์ สาม กันนะโดยที่ด่านนี้เนี่ยด่านธรรมดากับด่าน Challenge นี่เล่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคือด่าน Challenge เนี่ยความแตกต่างก็คือแค่ว่าเจ้าตัว Smarty หรือที่ผมเรียกบ่อยๆว่าเจ้าตัวลูกไฟเนี่ย มันเดินเร็วขึ้น ซึ่งไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการเล่นเราเลยแม้แต่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งด่านธรรมดาและด่าน Challenge เนี่ยเล่นวิธีเดียวกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเล่น Challenge ไปเลยนะ โดยที่ตัวละครที่ใช้นะครับก็ผมใช้เป็น Vanguard หนึ่งตัว เอาจริงๆก็ใครใช้สองตัวก็ได้นะครับแต่ใช้สักบล็อกสองก็ดีนะจะได้เอามายืนบล็อกมอนได้ด้วยนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าเอ่อเดี๋ยวผมลืมพูดถึงมอนไปเลยขอไปพูดถึงมอนก่อน ด่านนี้จะมีเจ้าตัวปลามานะครับมีปลากับเต่านะซึ่งรอบนี้มาเป็นสีแดงแล้วนะครับ โดยเจ้าตัวปลาก็เช่นเคยนะเราต้องเอาตัวที่มีสีเดียวกันไปยืนบล็อกนะครับ ส่วน เอ่อส่วนเจ้าตัวเต่าเนี่ย เราต้องมันมันจะทำให้ฝั่งเราที่มันจะได้ฝั่งเราอะไปเล็งโจมตีเจ้าตัวเต่าก่อนนะครับ เว้นแต่ว่าจะแบบไปยืนบล็อกตัวอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปตีตัวนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่งั้นก็จะมาตีเจ้าเต่าแทนนะ ซึ่ง สองตัวเนี้ย ให้เอา damage เวทสู้นะครับเพราะฉะนั้นให้เอาตัว caster ไปสู้หรือไม่ก็เอาการ์ดตีเวทไปสู้ก็ได้นะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเขาแค่มาเรื่อยๆเท่านั้นเองกับลูกไฟที่ก็ไม่ได้สู้ยากอะไรนะ ตัวที่ด่านนี้หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับทางเข้าฐานเรามีถึงสี่ทางเอ่อห้าทางเลยนะ แต่จริงๆก็ เราเอาตัวไปยืนบนพื้นห้าตัวก็โอเคแล้วครับ คือไปยืนบล็อกสองไปยืนบล็อกสองจุดนี้ใช่ไหม แล้วก็อีกสองจุดนี้จริงๆแค่นี้ก็บล็อกศัตรูได้หมดแล้ว แต่ว่าที่ผมบอกว่าห้าตัวเพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นการ์ดตีเวทไปช่วยตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นก็ได้นะ นะครับด่านนี้มันค่อนข้างเล่นได้แบบว่าฟรีสไตล์นะ โอเค พูดถึงตัวละครกันก็อย่างที่บอกไปว่ามี Vanguard หนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างต่ำนะเพื่อจะได้เร่ง ดี พี ในการลงตัวอื่นได้แล้วก็มาค้ำมอนในช่วงแรกด้วย มีตัวดีกว่านี้ใช้ได้แน่นอน แล้วก็ Astesia ที่ผมบอกว่าเป็นการตีเวทนะครับผมจะเอามาช่วยเลนล่างในการตีนะเพราะว่าตัวส่วนใหญ่ของเรามันจะไปอยู่เลนบนนะครับเพื่อเอาไปดักทั้งเจ้าตัวเต่าทั้งเจ้าตัวปลาแล้วก็ เอ่อลูกไฟนั่นเอง ก็ เลยแบบว่าเลนล่างเนี่ยก็แบบให้อยู่เองชงเองกันได้นะก็จะเป็นแบบว่า Vanguard ตัวหนึ่งการ์ดตีเวทตัวหนึ่งแล้วก็ตัว heal อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ในขณะที่เลนบนเนี่ยผมเอา Cuora นะไปเป็นยืนตัวยืนค้ำมอนนะครับก็ตามสไตล์นะตัวแท้งแต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้แต่ขอบล็อกสักอย่างต่ำสักสองก็ยังดี ส่วน Specter อันนี้ผมเอามาช่วยเลนบนในการโจมตีนะครับใช้งานเหมือนกับ Astesia เลยนะ ก็คือเอามายืนข้างๆแล้วก็ตีมอนแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือเราจะเอามาขวางลูกไฟด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน Arene ก็เอามาขวางลูกไฟอีกเช่นกันแต่ว่าอันนี้ผมเอามายืนทาง เอามายืนอีกทางด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่มีแค่ลูกไฟออกมาเลยเพราะฉะนั้น เอาใครก็ได้ถ้าว่าตามตรงแล้วจะเอาเป็นแบบเมลันท่ายืนเฉยๆเลยก็ได้นะเพราะศัตรูมันออกมาแค่ทีละตัวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Arene ก็ได้แต่ผมเอา Arene มาเผื่อไว้ช่วยตีเลนอื่นด้วยอย่างนั้นเป็นต้น แล้วก็ Amiya อันนี้เป็น caster นะครับอย่างที่บอกว่ามันจะมีทั้งตัวเต่าแล้วก็ตัวปลาออกมานะก็เลยใช้ damage เวทในการสู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆหรือยังไงก็เพิ่มตัว damage เวทมาเพิ่มก็ได้นะที่ยังเหลืออยู่เยอะเลยหรือยืมคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ด่านนี้ไม่ยากนะอ้อเราลืมบอกไปว่ามี Silence อีกตัวหนึ่งเป็น medic นะครับ ก็แค่ว่าเป็น medic heal เดี่ยวคุมข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งแค่นั้นแหละโอเคแล้วนะครับไปดูดีกว่า อ่าเริ่มมาผมวาง
もう引き返せないの。
Vanguard ไว้ข้างล่างก่อนนะ
覚悟。
แล้วก็รอ ดี พี ไป ถ้าไม่ถ้ากลัวไม่ทันก็ใช้ Vanguard สองตัวก็ได้นะครับ
おバカさんたち、僕。
ตรงนี้ผมจะวาง Sussurro ไว้นี่นะ
怪我人はいない。
จะได้ไม่ตายนะครับ นี่ผมวาง Astesia ไว้ตรงนี้นะ
自分を証明してみせるわ。
แล้วก็สังเกตว่าเรามีประทัดด้วยนะครับผมจะเอาประทัดมาเปลี่ยน ธาตุตรงนี้ อ่ะทีเนี้ยตัวที่เรายืนบล็อกเนี่ยก็จะยืนบล็อกได้สบายแล้ว ส่วน Astesia ก็จะตีแรงนั่นเองเพราะศัตรูเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เร่ง ดี พี ได้เร่งนะ แล้วก็อันนี้หันขึ้นข้างบนนะครับ
私を呼び起こしてくださったのはあなたですね。
แล้วผมจะเอาประทัดวางตรงนี้นะ คือตัวที่ตัวที่จะยืนชนเนี่ยต้องเป็นสีขาวนะครับเพราะว่าปลาทั้งสองตัวเป็นสีขาวนะก็เลยใช้ประทัดนั่นเอง ทีนี้ จะวาง Amiya ไว้ตรงนี้นะครับ
わかりました。はい。
หันขึ้นบนอย่างนี้นะ ด้วยความที่ Amiya กับ Specter เป็นสีดำเนี่ยเลนบนก็จะช่วยกันทำ
私の鉄に
damage ได้ไวนะครับ
翼を貸して。
นี่ผมจะเอา Arene วางไว้หันซ้ายอย่างนี้นะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ Arene ก็ได้นะ ที่บอกไป
ドクター、私が怖いですか？深淵に帰りなさい。
อันนี้ Silence วางไว้นี่นะครับ
集中。
ตอนนี้ทีมเราก็วางหมดแล้วที่เหลือก็แบบว่าเรื่อยๆเลยตีกันเรื่อยๆเลย ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยครับด่านนี้ ไอตัวลูกไฟวิ่งเร็วขึ้นนี่ไม่ได้ส่งผลอะไรเลยแม้แต่น้อย
慌てないで。この戦場に迷い込んだすべての
เนี่ยทางด้านนี้มันออกมาแค่ตัวลูกไฟตัวเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆเอา
魂、あなたに捧げましょう。
เอากาดอย่างเมลันท่ามายืนเฉยๆก็ได้นะ
ドクター、この声は。
ตรงนี้ตัวเต่ามันออกมาแล้ว Amiya มันจะเล็งแต่เต่านะครับ ผมเลยใช้เป็นกาดตีงูนะจะได้ช่วยตีมอนได้ด้วย แต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ กด skill บ้างก็ได้ กด skill Arene บ้าง กด skill Arene เนี่ยมันจะทำให้ระยะมันเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ทอเนี่ยก็เล่นแบบนี้ได้เช่นกันนะ
この剣の輝きは星のきらめき。結果を無価値なものに。私が
กด skill ไปเรื่อยๆครับศัตรูมันจะได้ตายไวๆนะ
怖いですか？
เหลือแค่เต่าแล้ว อ่ะ ถึงตรงเนี้ยเราเอาประทัดเปลี่ยนธาตุให้มันเป็นสีขาวเลยครับ จะได้ตายไวๆ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวมันบล็อก เดี๋ยวมันมีปัญหาเรื่องแบบตัวลูกไฟมาระเบิดใส่ เดี๋ยว Specter จะตายอะไรอย่างงี้
どんなに困難な任務でも
ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ
ドクターさえいればきっと大丈夫だと信じてます。
ถึงแม้ตัวที่ผมใช้มันจะเป็นอีสอง หรืออะไรอย่างงี้ก็เถอะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นนะครับ ก็ที่ยังเหลืออยู่เยอะ เราเอาตัวมาเสริมได้อยู่แล้ว แถมฟรีสไตล์มากๆเลยนะด่านนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบจะยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย